เรามัน นะมันเนี่ย นะ
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยจ้า ส่งหัวใจให้ด้วยจ้า
เราเราเราว่า ไม่มีตะโกนอ่ะ เออมีตะโกนอ่ะ เราทำใจเนี่ย ใช่ไม่มี เราได้
อันนี้ช่องจริงด้วยจ้ะ ช่องจริงมีช่องเดียวนี่นะ คนโดนหลอกเยอะนะจ๊ะ ไอช่องอะไรนะ ไอเจนนี่อะไรนั่นนะช่องปลอมนะจ๊ะ บอกก่อน ช่องจริงต้องไลฟ์สดทางไอ TikTok สาวบานาทางนี้เท่านั้นนะจ๊ะ ไอเห็นคนไอแจ้งมาไง ว่าโดนหลอก ไม่ใช่เรานะอันนั้นอะ ดูให้ดีด้วยจ้ะ ถ้าช่องจริงต้องจากหน้าหลักสาวบานาทางนี้เท่านั้นนะจ๊ะ อันนั้นน่ะไอ้นั่นแน่นอน ของจริงแน่นอน ลมแห้ง
เนี่ยของเขา
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็กดหัวใจส่งหัวใจให้ด้วยจ้า ตอนนึงนะ ปัก จ้า คอมเมนต์มาคุยกันได้นะจ๊ะ
มีเพมันครับ ครับ
จ้า ขอบคุณจ้า ตัวจริงช่องจริงแค่ช่องนี้นะจ๊ะ ที่ไลฟ์สดนะจ๊ะ ช่องอื่นนะปลอม
เอากัญชาพวกเนี้ย นะวันนี้
วาสนาพายอยากกินจัง
มันทำไป
กินมะพร้าวบอก เมื่อน้ำโขง จ้า หิมโขงจ้ะ ลมแห้ง จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ลมแห้งแฮะ อยู่ไอ้หิมโขงจ้ะ แท้จ้ะ อืม ไล่ขึ้นมากลางตอนนี้อ่ะ สัญญาณมันไม่ค่อยดีเมื่อกี้ มันค้างฝนตกจ้าฝนตกตั้งแต่เช้า ฝนเพิ่งเช้า ลมแห้ง สวัสดีทุกคนนะจ๊ะเข้ามาแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยจ้าส่งหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ ส่งของขวัญมาให้ด้วยก็ดีจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะสำหรับของขวัญ หมอหมออย่างนี้แหละ มีเขียนไว้อยู่จ้ะ หน้า TikTok อะค่ะกดเข้าไปหน้าโปรไฟล์ TikTok นะจ๊ะ มีเขียนรายละเอียดไว้อยู่จ้ะ เอฟ ซี ขอบคุณจ้าสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ คอมเมนต์มาคุยกันนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยจ้า อืม ไอ อย่าพิมพ์เด้อไอ อันนั้นน่ะเดี๋ยวมันปิด เดี๋ยวมันปิดกั้น พิมพ์ให้มันดีๆแน่คอมเมนต์น่ะ เดี๋ยวเย็น จ้าจ้าทักได้เลยจ้าหน้าโปรไฟล์ TikTok นะจ๊ะ มีเขียนไว้อยู่จ้ะ จ้า เดี๋ยวไอเดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวลงคลิปใหม่นะจ๊ะ รอเข้าดูด้วยจ้ะ ได้แค่มอง เป็นอย่าง จ้า เรนูนครจ้ะ เข้าชม เบิ่งเบิ่งที่หน้าไอ้โปรไฟล์ TikTok ด้วยจ้ะ หน้าโปรไฟล์ TikTok เดี๋ยวก็ได้มันแบบอะไรวะ จ้าเห็นแล้ว ซึ่งเจ้าพิมพ์ไอ้คอมเมนต์ให้ดีแล้วสิไอ้มาสิไอ้ปิดกั้นไลฟ์ ยืน ยืน ส่งไอ้หมูหมูส่งของขวัญหมูเด้งมาเดี๋ยวยืน ปักหมุดไว้อยู่อ่ะ อยู่นครจ้ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยจ้ะ กดหัวใจเคาะหัวใจให้ด้วยจ้ะ ติดตามผลงานจ้าขอบคุณจ้า ถ้าเป็นสมาชิกหน้าโปรไฟล์ TikTok นะจ๊ะ ปืนบ่ค่อยดี อยู่นครจ้ะ กินโม ไม่ค่อยกรอบ ไลฟ์มันค้างตลอด สิ่งเป็นรูปหัวใจ ไลฟ์มันค้าง อืม มันไม่ค่อยมีสัญญาณไหมสัญญาณบดีปะ ของโมค่อย สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็กดหัวใจหัวใจให้ด้วยจ้า อยู่อยู่หิมโขงจ้ะ ช่องจริงช่องนี้ช่องเดียวนะจ๊ะ TikTok สาวบานนา ระวังช่องปลอมด้วยนะจ๊ะ เขาโดนหลอกกันเยอะเลยเลยไอ้มาไลฟ์เตือนจ้ะ ไอ้ช่องเจนนี่อะไรนั่นนะช่องปลอมนะจ๊ะ ไม่ใช่ช่องจริงนะ ช่องจริงที่ไลฟ์สดทางนี้นะจ๊ะ ช่องจริงอะ
ทำป้ามาแล้ว ทำต่อหน้าพ่อแม่เหรอ
แล้วก็อะไรนะไอ้ บ้านฟ้าอะไรนั่นไม่ได้เล่นนะจ๊ะ ไอ้อะไรนะ พรที่พาอะไรอะบ้านฟ้าไม่ไม่ได้เล่นนะจ๊ะ ไม่ใช่ช่องจริงนะจ๊ะนะเขาเขาก๊อปรูปไปเนาะ เขาเอารูปไปเขาก๊อปรูปเขาก๊อปรูปก๊อปคลิปในไอ้ TikTok นี่แหละใน TikTok กับในอะไรนะ ในแอปดำ อืม เขามาก๊อปรูปไปแล้วเขาก็มาเอาไอ้อะไรนะมาบันทึกวิดีโอใน TikTok นี่แหละเอาไปลงอ่ะไม่ใช่ช่องจริงนะจ๊ะไอ้ อะไรนะบ้านฟ้าอะไรพรทิพานั่นน่ะ เตือนไว้ก่อนจ้ะพอดีคนคนโดนหลอกเยอะเนาะ ช่องจริงต้องไลฟ์สดที่เดียวนะจ๊ะที่นี่จ้ะ
ใช่กันด้วย
ไอ้ หน้าโปรไฟล์ TikTok สาวบานา รายละเอียดมีอยู่ ในแอปดำ คนติดที่คนติดตามเกือบล้านคนนะ แค่นั้นแหละเพราะว่าตอนนี้ เล่นแค่ TikTok กับไอ้นั่นแหละ แอปดำ แต่ถ้าแบบไอ้ อะไรนะบ้านฟ้าอะไรนั่นไม่ใช่เลยนั่นน่ะไม่ได้เล่น ตัวปลอมทั้งหมด แล้วแบบ ไอ้โดนตัวปลอมหลอกโดนช่องปลอมหลอกอ่ะชอบมาไอ้นี่ไงมาไอ้คอมเมนต์ในช่องนี้ไง บางคนเขาไม่รู้ไง ก็เลยมาไอ้ไลฟ์บอกเพราะว่าช่องปลอมอ่ะเขาไลฟ์ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ตัวปลอมไงก๊อปก๊อปรูปไปอ่ะ แล้วมีแบบ เอฟ ซี อ่ะเขาโดนหลอกเยอะก็เลยมาไลฟ์บอกนี่แหละจ้ะ ดูให้ดีนะจ๊ะ ช่องจริงอ่ะต้องไลฟ์เห็นหน้าแบบนี้นะ ถ้าช่องปลอมอ่ะช่องอื่นอ่ะปลอมที่ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรอ่ะ เขาเขาไปหลอกไงเขาไปหลอกคนไง แล้วเราไม่ได้เล่นไงเขามาก๊อปก๊อปคลิปไปใน TikTok แล้วเราก็ถ่ายคลิปลงไม่ไม่ให้บันทึกวิดีโอ เขาก็บันทึกไปได้ อืม ปลอมจ้ะปลอมบอกไว้ก่อน ไอ้ บ้านฟ้าน่ะไม่ได้เล่นจ้ะถ้าเล่นเดี๋ยวแจ้งไปนะจ๊ะพอดีตอนนี้เล่นแต่ TikTok กับไอ้แอปดำ เพราะว่าไอ้บ้านฟ้าบอกเลยว่าปลอมแล้วคนน่ะโดนหลอกเยอะมาก เพราะว่าเขาทักมาถ้ามีแบบคนที่ติดตามอยู่เขาก็ไอ้ พวกสมาชิกอ่ะเขาก็แคปมาให้ดูว่าใช่เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แต่เราไม่ได้เล่นไง ว่าจะอัดคลิปอ่ะปักหมุดไว้อยู่ในหน้าช่อง TikTok อ่ะให้คนเห็น เพราะว่า เขาโดนหลอกไงแล้วเขาเข้าใจผิดไง เขาเข้าใจผิดว่าเป็นเรา แต่ที่จริงไม่ใช่เราของเราช่องจริง ทางนี้ทางเดียว TikTok สาวบานาในแอปดำอะไรเขาก็ คัดลอกมาหมดเขาก็ไอ้ก๊อปปี้เอาคลิปเขาก็มาไอ้คัดลอกเอาจากนี่แหละ ในไอ้นี่อ่ะ บ้านฟ้าอ่ะ กดรายงานให้ด้วยนะจ๊ะช่องปลอมอ่ะ